สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวบ้างนะครับ วันนี้จะมาเที่ยวถ้ำปูถ้ำปลานะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือบรรยากาศที่ด้านหน้าทางเข้าเนาะนะครับ อันนี้คือลานจอดรถ นะก่อนที่เราเข้านะครับ นะ ก็อยู่ที่บ้านถ้ำปลานะครับ นะที่ว่าการ องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งงามนะครับ เห็นลิงต้อนรับแล้วด้านหน้าเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะฮะ ถ้ำนี้จะมี เป็นถ้ำเนาะแล้วก็มีลิงแล้วก็มีปลาด้วยนะครับ เคยมานี่หลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะถ่ายให้เราชมดูนะ โอ้โห ด้านหน้าจะมี กรง ขายด้วยนะครับ โอ้โหนั่งรอเลยนะฮะ เราจะเข้าไปดูครับ ลิงเป็นสัตว์อันตรายนะต้อง มี ข้อเตือนระวังด้วยนะครับ โอ้โหเราเข้ามาเราก็จะเห็น วิหารเนาะ นะโอ้โหเก่ามากเลยนะครับ นะ นี่คือบริเวณวัดนะครับอันนี้คือพระธาตุ7 ชั้นหรือเปล่านะครับ นี่ สามารถมาทำบุญได้นะครับ นะเห็น ลิง ต้องเอาไม้ไปด้วยนะครับ ก็เดินไม่ไกลนะครับนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ลิงเยอะมากเลยตรงนี้นะครับ สมัยผมเป็น เด็กแล้วนะครับเป็นวัยรุ่นละ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะครับ จระเข้ก็มี มาด้านในมาเราจะเห็นต่างๆนะครับ ด้านนี้เป็นจระเข้นะฮะจระเข้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ลิงนะฮะ ไปดูจระเข้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยวันนี้เอาครอบครัวมา จะแดมดูจระเข้เลยคะ
ฉันมาใส่ละอึ้งอ้าวเลย ของผมใส่ตรงนี้ พวกอึ้งอ้าวมาใส่ก็ได้
อุ้มอุ้มอุ้มสแตมอุ้มอุ้มอุ้ม
มันมาหั่นไง
ต้องอุ้มเจ้า
ใส่ก็ได้ละ อ่อน
เนี่ยฮะจระเข้
ไหนนะ
เนี่ยเนาะ นู่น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 
มันตัวน้อยลูกคนนั้นแหละนั่นแหละตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาเชอแตมมาเที่ยว โอเคตอนนี้เราดูจระเข้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดู ลิงบ้างนะครับลิงกับปลาที่สวยงามออกจากถ้ำมานะฮะ โอ้โหเราเดินมาจะเห็นลิงแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ มีเครื่องเล่นของลิงด้วยนะครับ มัธยาอุทยานถ้ำปลา เยอะมากครับ อยู่ตามต้นไม้ โอ้โหดูปลาครับ โอ้โห ลิงกินน้ำครับ ปลาเยอะมากครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โห เยอะขนาดเลย ระวังนะสแตมตกนะ เรามาเดินดูทางนี้บ้างนะฮะ โอ้โห นี่ให้ อยู่บนสะพาน ดูขับปลาครับ ตรงนี้ฮะ ปลาก็ออกจากถ้ำตรงน้ำออกจากถ้ำตรงนั้นนะครับ เราดูลิงครับอยู่ตามต้นไม้ตามอาคารต่างๆเลยนะฮะ ถ้ำปูถ้ำปลา ในรอบตรงนี้ก็มี ที่ปั่นเนาะเล่นตัวนี้ให้ไม่ให้เล่นนะครับ แล้วก็มีทางขึ้น เขาว่าขึ้นไปไหว้ พระในถ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ยอดมากครับ โอ้โห ตกใจเลยค่ะ เต็ม
ผี
เอาพี่พี่
บ้านนอกเข้ากรุงเหรอ
โอ้โห อันนี้
ยิงเขาไข่หัวเขายิงเขาไข่หัวมัน
ป่างามมาเจ้า ป่างามมาโอ้ป่าใหญ่นะ
พามันไปสักเตียไง
โอ้โหดีใจกับเจ้า ดีใจเหรอ
ดีใจ
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
พี่ลาโบ
ดีตาโบ พอลิง พอลิงพอลิง
แล้วมันมาตามไปได้แต่รอบแล้วเนี่ยรอบมารอบแล้วอันนี้มันหู้เรื่อง
พอลิงพอลิง ลิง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 
รอบแล้วมันใส่อันตีนั่นแหละใส่ตีก็กระเป๋าเออ
พอลิงอะลิงอะลิงอะ ลิงลิงลิง
แต่แล้วมาใส่กระเป๋านี่นั่งไปนี่เนาะใส่กระเป๋านี่เจนี่เนาะ
ไปบ่ได้ครบนะลูก โอ้พอลิงเหรอ
กระเป๋าเจไงเป้
โอ้อุ้มกันแล้วอยากอุ้มกับเจ้า อยากอุ้ม
แต้ม
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรนะคะดูเป็ด ดูเป็ดดูถ้ำลิงค่ะ กับน้องใครนะน้องสเต็ม
โอเคดำ
น้องสเต็มไปเดิมดูอะไรคะ
ดู
ดูอะไรดูลิง
ลิง
ดูลิงดูอะไรเป็ดอีก โอ้ เดี๋ยวเราไปดูเป็ดนะคะ
เอาเป็ด
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ไปดูถ้ำ อีกจุดหนึ่งนะถ้ำเป็นเปรตเป็นอะไรต่างๆเลยดูไปดูถ่ายดูครับ เราผ่านหน้าวัดวิหารเนาะ ก็เห็น เนี่ย อันไหนก็มาแล้วเขาดูเข้าบรรยากาศวัดหน่อยวิหารหน่อยก็ได้ฮะ วิหารตอนนี้ก็คือโอ้โหสร้างนานมากเลยนะฮะ สวยงามมาก นะครับ มีบรรยากาศนะฮะ ในวิหารตรงนี้นะครับ
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
โอ้โห โอ้โห
บริจาคเงินทำบุญซื้อโลง ให้ศพที่ไร้ญาติขาดมิตร
ไปจัด ทำบุญซื้อโลงนะครับ
เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
นี่บรรยากาศวัดนะฮะ ในวิหารตรงนี้ ตัวนี้คือเทพทันใจนะฮะ เทพทันใจ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไหว้กันนะครับ หลังจากเราออกจากวัดแล้วนะฮะเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้คือยินดีต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะฮะ อาเซียนนะครับ เราไปดูตรงนี้ เขาเรียกว่าถ้ำกูแก้วนะครับ ถ้ำกูแก้ว ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีดนตรีเต้นด้วยนะฮะ เจอมาเราจะได้เห็น เปรตเมืองนรกต่างๆแล้วก็เห็นลิงด้วยฮะโอ้ดูตามผาเนี่ย โอ้โห เปรต <laughs> สูงใหญ่ขนาด กลัวก็แจม ว้าว เป็ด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 
อะไร
โอ้โหกระทะทองแดง เมืองนรกนะ
ย้อนแสง อะไรงามเนี่ยเขาให้
นี่เราจะเห็นก่อนเข้าถ้ำมาถ้ำข้างในนะฮะ ทุกจุดจะมีลิงหมดเลยครับเนี่ย เราต้องถือไม้ไปด้วยนะครับ เพื่อลิงเข้ามาลิงจะได้เกรงกลัวเราบ้าง โอ้โห นี่คือนักร้องฮะ นักร้องไทยใหญ่นะครับ อันนี้คือถ้ำนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเดินพามาชมนะพระธาตุตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจนะเขาว่าพระธาตุมหาเจดีย์ นะครับ9ชั้นนะ9ยอดนะครับ9ยอด นบ นพจุฑานพจุฑานะครับ ประดิษฐานพระบรมธาตุสารีริกธาตุนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ เราจะได้เห็นนี่บรรยากาศเข้านะครับเราจะเห็น พระธาตุประจำวันเกิดนะฮะ มาเลย เข้าไปนะดูความเก่าของพระธาตุตรงนี้นะครับ9ยอดนะครับ ตรงนี้ฮะ ดูความเก่าครับ สมัยผม มาเรียนถ้ำปลาแล้วนะครับ โอ้โห สวยเลยมันคือเก่ามาก นะครับ เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันเนาะ ตรงนี้ โอ้ใหญ่จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเควันนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศ ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวถ้ำปูถ้ำปลาหรือถ้ำปลานั่นแหละนะครับก็มาเยี่ยมมาชมได้ เราจะได้เห็น ลิง ปลาแล้วก็บรรยากาศ วัฒนธรรมของวัดนี้ด้วยนะครับ มากราบไหว้กันบูชากันนะครับ ในตรงนี้นะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นด้วยกันนะครับสวัสดีครับ